สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ก็ มาให้ชมบอนสีแล้วก็แบ่งปันบอนสีนิดหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับเนาะโอ้นี่บอนสีเจ้าสาวครับทุกท่าน บอนสีเจ้าสาวนะครับนี่ ต้นนี้มีคนจองแล้วนะครับนี่ป้ายสวยๆมาเลยนี่ ป้ายแล้วนะครับต้นโตๆใหญ่ๆเลยนะครับนี่ มี ป้าเขาจองไว้แล้วนะครับบอกว่า เก็บไว้ให้ป้าด้วยนะครับเดี๋ยวรอป้าเก็บตังค์อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ส่งให้ป้านะครับนี่ครับป้า ผมเก็บไว้ให้แล้วนะครับเจ้าสาวสวยๆเลยต้นโตๆเลยนะครับดูครับ สวยมาก แล้วก็มีเจ้าสาวอีกต้นหนึ่งครับทุกท่านต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของ <laughs> ต้นนี้ใครสนใจก็ทักมานะครับต้นนี้ผมปล่อยขายอยู่ให้ในราคา350 บาทรวมส่งนะครับสำหรับต้นนี้นะครับนี่ สวยครับเจ้าสาวเดี๋ยวมันก็ป้ายนี่เห็นไหมขอบนี้เริ่มป้ายมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นไม้แคะเขี้ยวนะครับโตไว อยู่ในกระถาง6นะครับไม้แคะเขี้ยวของผม นี่ครับเจ้าสาวผมก็ตอนแรกมี4ต้นปล่อยขายไปแล้ว2ต้นนะครับ ต้นนี้ก็ปล่อยในราคา350 บาทรวมส่งนะครับเจ้าสาว สวยๆเลยแล้วก็มีนี่ครับบอนสี เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับโอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันละครช่องเจ็ด นี่ครับ บอนสีเพชรเจ็ดสี <laughs> เพชรเจ็ดสีนะครับต้นนี้ครับโตๆเลยครับ ผมปล่อยให้นะครับ ในราคา300 บาทรวมส่งให้นะครับดูครับทุกท่านด่างสวยมาก300รวมส่ง เพชรเจ็ดสี ผมกำลังจะบอกว่าช่วงนี้นะครับเดี๋ยวบอนสีด่างเหลืองด่างขาวนะครับ กำลังมานะครับกระแสกำลังมานะครับนี่ต้นนี้เหมาะแก่การเอาไปทำแม่พันธุ์มากเลยนะครับนี่ใครยังไม่มีเพชรเจ็ดสีด่างสวย ก็เอาไป ฟอร์มตั้งแม่แล้วก็รอดอกนะครับรอดอกแล้วก็เอาดอก ไปผสมกับบอนสีอื่นนะครับเราก็จะได้ไม้ด่างที่มีชนิดใหม่ขึ้นมานะครับส่วนมากที่ไม้ด่างๆนี้เขาใช้ไม้ด่างขาวนี่แหละครับเกสรไม้ด่างขาวนี่แหละเอาไปผสมกันนะครับใครยังไม่มีก็ลองทักมานะครับกระถาง6นิ้วนะครับทุกท่านดูครับโอ้โหหนักมากกระถาง6นิ้ว นี่ เพชรเจ็ดสีนะครับสวยๆต้นใหญ่ๆต่อไปเป็นบอนสีนี่ครับเยี่ยมตะวันนะครับ บอนสีเยี่ยมตะวันนี่บอนป้ายนะครับเยี่ยมตะวันบอนป้ายกระดูกดำก้านดำนะครับโอ้โหรากทะลุกระถางแล้วนะครับ ต้นนี้ ใครยังไม่มีเยี่ยมตะวันเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับบอนเก่านะครับสวยครับโอ้หลอดใหม่มาแล้ว นี่ครับเหมาะมากนะครับท่านไหนที่ยังไม่มีก็ ผมส่งให้นะครับนี่อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับต้นโตแล้วไม้แยกหน่อนะครับ ไม้แยกหน่อนะครับเยี่ยมตะวันสวยครับ ต้นนี้อยู่ที่350 บาทนะครับรวมส่งนะครับ350 บาทรวมส่งเนาะ ใครยังไม่มีเยี่ยมตะวันบอนเก่าเอาไปนะครับ เยี่ยมตะวันมี2ต้นนะครับมี2ต้นอันนี้ต้นที่1นะครับ อันนี้ ต้นที่2นี่ดูครับกัดสีมาแล้วสวยแล้วนะครับไม้แยกหน่อนะครับเยี่ยมตะวัน นี่กระถาง 5.5 เท่ากันเลยนะครับ350นะครับรวมส่งให้นะครับ นี่บอนเก่ากระดูกดำกระดูกนี่นูนชัดเลยนะครับแล้วก็ป้ายสีแดงนะครับกัดสีสีแดงนะครับสวยครับเยี่ยมตะวันอ่ะ สวยมากเป็นบอนที่แบบ มีคนเข้าเมิน <laughs> คนเมินนะครับเนาะก็จริงๆแล้วสวยมากนะครับ ต่อไปเป็นปล่อยบอนสีซุนกวนหน่อยแล้วกันนะครับซุนกวนเนาะ ซุนกวนอะ ราคาแบบน่ารักน่ารักเลยนะครับนี่บอนสีซุนกวนนะครับ130 บาทรวมส่งนะครับนี่ซุนกวน130รวมส่งนะครับ สวยอะ เนาะเป็นป้ายเขียวขาวนะครับ ซุนกวนจะไม่เหมือนเหล้าปี่นะครับเหล้าปี่ใบเขาจะตุ้ยกว่านะครับ <laughs> ใบเขาจะอวบกว่านะครับเนาะใบเขาจะอวบอันนี้ ใบซุนกวนนี่จะคล้ายๆใบนางรากสดนะครับแต่เป็นสีเขียว สีเขียวขาวนะครับนี่ครับป้ายเขียวแล้วก็เป็นเขียวอ่อนนะครับนี่ครับเห็นไหม ป้ายเขียวเข้มแล้วเป็นเขียวอ่อนจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาโตเต็มที่นี่จะมีสีชมพูอยู่กลางใบนะครับกับสีชมพูกลางใบอันนี้คือบอนสีซุนกวนนะครับทุกท่าน แล้วก็ไม่มีแล้วล่ะ อ๋อศิลาหุ้มทองต้นนี้อ่ะ เดี๋ยว ปล่อยแบ่งให้นะครับวันนี้ก็เป็น บอนสีแบบ เป็นนี้เป็นคลิปแบบบอนสีแอบแบ่งบอนสี <laughs> แอบแบ่งบอนสีด้วยนี่ ศิลาหุ้มทองดูครับด่างทองมาแล้วต้นนี้ สวยมากนะครับ ด่างทองมาแล้ว130นะครับ130รวมส่งนะครับ นี่ ใบนี้ทองมาเลยนะครับ ศิลาหุ้มทองนี่มีหลายหน้านะครับเป็นบอนสีที่มีหลายหน้ามากนะครับศิลาหุ้มทองต้นนี้ อ่ะ ใครอยากได้ก็ทักมาแล้วก็มีคนถามอยากได้ บอนสีนี่ครับ หนุมาน อมพระพลานะครับต้นโตๆเลยนะครับดูครับ ผมมีอยู่2ต้นนะครับนี่100 บาทรวมส่งนะครับหนุมานอมพระพลา ต้นโตๆเลยเดี๋ยวมีนี่อีกต้นหนึ่ง นี่กัดสีไว้แล้วนะครับกัดสีมาแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับมี2ต้นโอ้รากทะลุกระถางแล้วนะครับ เอาไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับนี่100 บาท รวมส่งนะครับมีอยู่2ต้นนะครับ สำหรับหนุมานอม อมอะไรอ่ะอมพระพานะครับแหมอย่าไปคิดลึกอย่าไปคิดลึก <laughs> นี่นะครับ มีทศกัณฐ์ต้นหนึ่ง ทศกัณฐ์อีกต้นหนึ่งนะครับ100รวมส่งโอ้ ทศกัณฐ์อันนี้แปลกนะครับทุกท่าน อู้ มีด่างเหลืองมาด้วย ทศกัณฐ์ต้นนี้นะครับนี่100รวมส่งนะครับ โอ้มีด่างเหลืองมาด้วยนะครับนี่ ต้นโตๆเลยนะครับทศกัณฐ์เนาะ เอาไป เลี้ยงกันนะครับนี่ครับมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับเบิดชัยสำหรับบอนสีเบิดชัยวันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อแล้วกันนะครับนี่ครับ มีประมาณนี้อันนี้ก็เพิ่งเอฟมาใหม่นะครับ9ทับก็ยังไม่มีกับเขาหรอกนะครับ ก็เห็นสวยเลย F มานะครับ F9 ทับมาใหม่ก็เอามาเลี้ยงให้มัน โตๆแล้วก็ค่อยทำจำนวนแล้วก็แบ่ง ขายให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับเซตบอนสีที่ผมจัดขายอ่ะโอ้โหผลตอบรับดีมาก <laughs> เดี๋ยวต้องทำอีกนะครับแต่ต้องเป็น วันศุกร์นะครับเพราะว่าวันเสาร์ผมเอาไปส่งวันเสาร์เขามีค่าส่งลดให้นะครับก็เลยทำจัดเซตถูกๆให้ได้นะครับในราคารวมส่งนะครับ นี่ก็เป็น บอนสีที่เราสะสมกันมานะครับเนาะผมก็สะสมไปเรื่อยๆแหละครับแต่ผมภูมิใจกับบอนสีลูกไม้ต้นนี้มาก <laughs> อาจจะอวดบ่อยหน่อยนะครับทุกท่าน <laughs> นี่มันสวยนะครับเนาะ สำหรับท่านไหนที่สนใจบอนสีที่ผมแบ่งขายวันนี้ก็ทักเฟซทักไลน์ผมมาได้ตรงนี้เลยนะครับผมขึ้นเฟซขึ้นไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นบอนสีที่สวยเอาไปเลี้ยงแล้วโตแน่นอนนะครับสำหรับบอนสีของผมนะครับ วันนี้ก็ พาชมแบบนี้แล้วก็แบ่งปันบอนสีไปด้วยนะครับอู้อันนี้เป็น มณีล้อมเพชรนะครับทุกท่าน บอนสีมณีล้อมเพชรนะครับอันนี้ก็เพิ่งเอฟมาใหม่ ช่วงนี้มณีล้อมเพชรกำลังมาแรงนะครับก็หาเอฟบอนสีมณีล้อมเพชรเก็บไว้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าราคาบอนสีมันถูกแล้วนะครับผมก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์เรื่อยๆนะครับก็ ขายถูกๆไปนะครับผมไม่ได้สนใจหรอกติดดงติดดอยอะไร <laughs> บอนสีจะราคาตกอะไรยังไงแต่ผมก็ยังชอบนะครับเนาะเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ